บทที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม แปดแดนราชาปะทะหนึ่งกึ่งแดนเทพ ครับ สิ้นเสียงการออกคำสั่งของหยางเฉิน ผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายทั้งแปดก็หายตัวไปในทันทีและรีบตรงไปที่ฉินหรูเฟิง หาที่ตายชัดๆ ฉินหรูเฟิงส่งเสียงอย่างเย็นชาและเมื่อเขาขยับเท้ารอยเท้าที่จมก็พลันปรากฏขึ้นบนพื้น และพื้นก็ดูเหมือนจะสั่นสะเทือน ผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายทั้งแปดที่ทรงพลัง เมื่อเผชิญหน้ากับฉินหรูเฟิงไม่มีใครกลัวเลยสักนิด เพราะข้างหลังพวกเขามีผู้แข็งแกร่งแดนเทพที่แท้จริงอยู่ แม้ว่าพวกเขาจะสู้แค่ตายเกรงว่าคงจะตายไม่ได้ ทุกคนรู้ดีว่าหยางเฉินให้พวกเขาต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนเทพ เพราะเขาต้องการฝึกซ้อมและให้ประสบการณ์เหล่านี้แก่ทุกคน บูโดนั้นโหดร้ายมาโดยตลอดและมีเพียงต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายเท่านั้น ถึงจะพัฒนาความแข็งแกร่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด เมื่อหยางเฉินอยู่ที่นี่พวกเขาไม่ต้องกังวลกับการตาย พวกเขาเพียงแค่ต้องระเบิดพลังทั้งหมดและปลดปล่อยศักยภาพของบูโดอย่างเต็มที่เท่านั้น อีกด้าน หยางเฉินรีบออกไป ฉินต้าหยงก็ร้อนใจเช่นกัน ฉินเต๋อเจิ้งและคนอื่นๆยังคงเกลี้ยกล่อมให้ฉินต้าหยงและหยางเฉินไปจากที่นี่พร้อมกัน แต่ไม่ว่าพวกเขาจะพูดอะไรหยางเฉินก็ไม่ฟังยืนอยู่ข้างหลังฉินต้าหยงดวงตาของเขาจ้องมองไปที่แปดคนที่ต่อสู้อยู่ คนเหล่านี้เป็นผู้แข็งแกร่งของตัวเอง พวกเขาสามารถบาดเจ็บได้แต่พวกเขาต้องไม่ตาย ดังนั้นหยางเฉินจึงต้องจับตาดูพวกเขาเพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อชีวิตของคนเหล่านี้ถูกคุกคาม ตัวเองจะสามารถช่วยพวกเขาได้โดยเร็วที่สุด ปังปังปัง การต่อสู้ระหว่างผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายทั้งแปดและฉินหรูเฟิงปะทุขึ้นในทันที และพลังงานจนที่น่าสะพรึงกลัวได้กวาดล้างทั่วทั้งตระกูลฉิน ไม่ว่าจะเป็นขวดแก้วกระจกหรือภาชนะอื่นๆล้วนแตกเป็นเสี่ยงๆในการต่อสู้ระดับนี้ผู้แข็งแกร่งที่อยู่ภายใต้แดนราชาขั้นปลายไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าใกล้ด้วยซ้ำทว่าเมื่อมีหยางเฉินอยู่ผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายทั้งแปดก็ไม่กลัวว่าพวกเขาจะตายพวกเขาทุกคนจึงระเบิดพลังออกมาอย่างเต็มที่และต่อสู้กับฉินหรูเฟิงอย่างสุดกำลัง เมื่อฉินเต๋อเจิ้งและคนอื่นๆเห็นว่าผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายแปดคนสามารถเข้าไปพัวพันและสู้กับฉินหรูเฟิงได้พวกเขาต่างก็ประหลาดใจยิ่งนัก แม้กระทั่งละทิ้งการเกลี้ยกล่อมหยางเฉินและฉินต้าหยงหันหน้ามาเชียร์ คนเหล่านี้เป็นใครกัน แดนราชาขั้นปลายแปดคนพวกเขากลับสามารถต่อสู้กับฉินหรูเฟิงผู้ซึ่งเป็นกึ่งแดนเทพได้ เหล่าอูกล่าวด้วยความประหลาดใจ คนอื่นอาจดูไม่ออกแต่หยางเฉินสามารถดูออกได้ว่าแม้ว่าฉินหรูเฟิงจะมีความแข็งแกร่งเป็นกึ่งแดนเทพแต่ลมหายใจของเขาก็ไม่มั่นคง มันเหมือนกับแดนราชาสูงสุดที่พยายามก้าวเข้าไปในกึ่งแดนเทพ ความแข็งแกร่งถึงแล้วแต่เรี่ยวแรงกำลังกายยังมาไม่ถึง เกรงว่าการรักษาความแข็งแกร่งของกึ่งแดนเทพก็อาจจะอยู่ได้ไม่นาน และผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายแปดคนที่หยางเฉินนำมานั้นล้วนเป็นผู้แข็งแกร่งชั้นยอดในพันธมิตรตระกูลคิงด้วยความแข็งแกร่งของตระกูลคิงได้ฝึกฝนพวกเขา จะต้องใช้ทรัพยากรเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอน คนเหล่านี้ล้วนมีประสบการณ์การต่อสู้จริงและไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนเทพที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์การต่อสู้จริงมากนักอย่างฉินหรูเฟิงสามารถเทียบได้ อาจกล่าวได้ว่าความแข็งแกร่งของฉินหรูเฟิงค่อนข้างว่างเปล่า
บางทีแม้แต่ผู้แข็งแกร่งแดนราชาสูงสุดของตระกูลคิงก็สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของฉินหรูเฟิงที่เป็นกึ่งแดนเทพได้
พวกแกเป็นใครกัน หลังจากที่ฉินหรูเฟิงโจมตีผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายเสร็จหนึ่งยกเขาพูดด้วยท่าทางที่น่าเกลียดอย่างยิ่งผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายธรรมดาไม่มีพลังต่อสู้เหมือนพวกคุณอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่า
ชายที่แข็งแกร่งหัวเราะเยาะทันที พวกเราเป็นคนของคุณอย่างคุณรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฉินหรูเฟิงเหลือบมองไปในทิศทางของหยางเฉินอย่างไม่รู้ตัวเพียงเห็นหยางเฉินยืนอยู่ข้างหลังฉินต้าหยงด้วยใบหน้าที่สงบมือของเขาวางบนรถเข็นและสายตาของเขามองดูตัวเองอย่างสงบ จากสายตาของหยางเฉินไม่เห็นมีความกังวลแม้แต่น้อยเมื่อตัวเองมองดูเขาดูเหมือนว่าไอ้หมอนี่กำลังมองคนธรรมดาและถึงกับดูถูกตัวเองเล็กน้อยอีกด้วย ชายหนุ่มที่อายุน้อยกว่าสามสิบปีกล้าดูถูกตัวเขาที่เป็นกึ่งแดนเทพได้อย่างไร ฉินหรูเฟิงอายมากจนโกรธทันทีข้า
ทันใดนั้นออร่าบนร่างของเขาก็น่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก และเขาก็รีบพุ่งตรงไปยังผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายแปดคน
ตายซะ ผู้แข็งแกร่งทั้งแปดต่อสู้กับฉินหรูเฟิงโดยไม่กลัว ในขณะนั้นทั้งสองฝ่ายไม่มีใครยอมใครผู้แข็งแกร่งแดนราชาชั้นปลายแปดคนได้ต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนเทพแต่พวกเขาไม่ได้มีแววจะแพ้แม้แต่น้อย สิ่งนี้ทำให้ฉินเต๋อเจิ้งและคนอื่นๆต่างก็เห็นความหวัง ดีๆ ฉินเต๋อเจิ้งกล่าวอย่างตื่นเต้นวันนี้คือวันตายของฉินหรูเฟิง ฉินต้าหยงรู้สึกตื่นเต้นมากคิดไม่ถึงว่าคนเหล่านี้จะแข็งแกร่งขนาดนี้ ในใจของเขาก็ยิ่งสงสัยในความแข็งแกร่งของหยางเฉินมากขึ้น ผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายแปดคนเมื่อพวกเขามองมาที่หยางเฉินอีกครั้งสายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเคารพอย่างหาที่เปรียบมิได้ ฉินต้าหยงเข้าใจดีว่าการเคารพนั้นคือผู้อ่อนแอที่มีต่อผู้แข็งแกร่ง พลังการต่อสู้ของผู้แข็งแกร่งแดนราชาทั้งแปดนี้รุนแรงมากแล้วหยางเฉินจะแข็งแกร่งขนาดไหน เขาจำได้ในทันใดที่หยางเฉินพูดเมื่อครู่นี้ว่ามีเขาอยู่ฉินเต๋อเจิ้งและคนอื่นๆจะไม่เป็นอะไรหรือว่าหยางเฉินนั้นทรงพลังมากจนมั่นใจว่าแม้แต่ฉินหรูเฟิงก็จะสามารถเอาชนะได้ ปัง ในขณะนี้ฉินหรูเฟิงระเบิดด้วยความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นกว่าเดิมเขาชกหมัดออกไปผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายคนหนึ่งก็ถูกกระแทกออกไปโดยตรง ไปตายซะ ฉินหรูเฟิงโกรธจัดราวกับสัตว์ป่าด้วยดวงตาสีแดงก่ำร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและเขาก็ปล่อยหมัดออกไปอย่างบ้าคลั่ง ผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายทั้งแปดคนอาเจียนเป็นเลือดและบินออกไปเกือบจะในทันที ฉินเต๋อเจิ้งและคนอื่นๆผู้ซึ่งตื่นเต้นมากในเมื่อกี้ต่างตกตะลึงในขณะนี้แพ้แล้วเหรอ ไปตายซะ สายตาของฉินหรูเฟิงเป็นประกายด้วยเจตนาฆ่าเขาขยับเท้าและรีบวิ่งไปที่หยางเฉินในทันที ตอนนี้คนที่เขาต้องการจะฆ่ามากที่สุดคือหยางเฉิน ถ้าไม่ใช่เพราะหยางเฉินเป็นคนนำผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายแปดคนมานี้แล้วสถานการณ์จะถึงขั้นนี้ได้ไง ในขณะนี้รัศมีในร่างกายของฉินหรูเฟิงก็พุ่งสูงขึ้นเดิมทีมันเป็นความแข็งแกร่งกึ่งแดนเทพแต่ในขณะนี้รัศมีของเขาเหมือนกับภูเขาไฟที่กำลังจะปะทุยังไงอย่างนั้น บทที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ความมหัศจรรย์ของยาเทวดา เขาสามารถเอาชนะผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายแปดคนได้ในทันทีรู้ได้เลยว่าในเวลานี้ฉินหรูเฟิงน่ากลัวเพียงใด ฉินเต๋อเจิ้งและชายแข็งแกร่งหลายคนต่างก็ตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ เหล่าอูพูดด้วยใบหน้าเหม่อลอยแดนเทพ ฉินหรูเฟิงเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพ คำพูดของเหล่าอูทำให้คนในตระกูลฉินตกใจมากขึ้นไปอีก
สำหรับพวกเขามันเป็นบูโดในตำนานนอกจากตระกูลลึกลับที่ถูกซ่อนตัวจากโลกแล้ว มีเพียงราชวงศ์ทั้งสี่เท่านั้นที่มีผู้แข็งแกร่งแดนเทพ
ตระกูลฉินจะน่ากลัวเพียงใดในอนาคตหากมีผู้แข็งแกร่งแดนเทพหนึ่งคน ตระกูลเดอะคิงอะไรนั่นก็จะไม่อยู่ในสายตาของตระกูลฉินแล้ว ในเวลานี้สมาชิกตระกูลฉินบางคนตื่นเต้นบางคนกังวลและบางคนสิ้นหวัง ส่วนฉินเต๋อเจิ้งพวกเขารู้สึกสิ้นหวังจริงๆ พี่ใหญ่ขอโทษผมไม่สามารถปกป้องต้าหยงได้ ฉินเต๋อเจิ้งกล่าวด้วยดวงตาสีแดงและดูสิ้นหวัง เหล่าอูก็เต็มไปด้วยน้ำตาแต่แววตาที่ขุ่นเคืองนั้นฉายแววของความมุ่งมั่นเขากัดฟันและพูดว่า เมื่อห้าสิบปีที่แล้วผมล้มเหลวในการปกป้องคุณชาย
และวันนี้ห้าสิบปีต่อมาผมก็ยังไม่สามารถปกป้องคุณชายได้ แต่ต่อให้ตายผมก็จะตายก่อนคุณชาย
เมื่อสิ้นเสียงเขาก็ยืนอยู่ตรงหน้าฉินต้าหยงโดยไม่ลังเล พร้อมที่จะใช้ร่างกายของเขาเพื่อแบกรับทุกอย่างแทนฉินต้าหยง แม้จะรู้ดีว่าฉินต้าหยงก็ต้องตายอย่างน้อยเขาก็สามารถทำอะไรบางอย่างเพื่อฉินต้าหยงได้ ขณะนี้ดวงตาของฉินต้าหยงก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและเสียใจและเขาพูดด้วยดวงตาสีแดงว่าคุณลุงทุกท่านผมเองที่ได้สร้างปัญหาให้กับพวกคุณทุกคนในเวลานี้ฉินหรูเฟิงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าดวงตากระหายเลือดจ้องไปที่หยางเฉินและเดินตรงมา ฉินหรูเฟิง เมื่อเห็นว่าเขากำลังจะพุ่งไปข้างหน้าหยางเฉินในชั่วพริบตาเดียวก็มีร่างชายชราก็พุ่งตรงไปที่ฉินหรูเฟิง บูม ฝ่ามือของคู่ต่อสู้กระทบร่างกายของฉินหรูเฟิงด้วยเสียงอันดังปัง หาที่ตาย แต่ในวินาทีต่อมาฉากที่ทำให้ทุกคนตกใจมากขึ้นไปอีก ชายชราที่โจมตีฉินหรูเฟิงไม่สามารถขัดขวางฉินหรูเฟิงได้เลย เพียงชะลอฉินหรูเฟิงที่กำลังไปหาหยางเฉินเท่านั้น ชายชราเองก็ถูกฉินหรูเฟิงตบจนกระเด็นออก เขาบินออกไปเหมือนว่าวที่เชือกขาด อู่เลี่ย ฉินเต๋อเจิ้งตะโกนและรีบเอื้อมมือออกไปรับตัวอู่เลี่ยที่กำลังหล่นกระแทกพื้น อู่เลี่ยภายใต้ฉินหรูเฟิงผู้แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลฉิน ซึ่งเป็นผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลาย และกำลังจะก้าวเข้าสู่แดนราชาสูงสุด ไม่มีใครคิดว่าอู่เลี่ยจะโจมตีฉินหรูเฟิงในสถานการณ์เช่นนี้ ก่อนหน้านี้อู่เลี่ยเกือบจะถูกฉินหรูเฟิงฆ่า และเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ตอนนี้เขาถูกฉินหรูเฟิงโจมตีอีกครั้ง และอาการบาดเจ็บของเขาก็รุนแรงขึ้นในทันใด หลังจากฉินเต๋อเจิ้งรับเขาไว้ใบหน้าของเขาก็ซีดลงชั่วขณะและเลือดก็ไหลออกมาจากปากของเขาในทันใด อู่เลี่ย ฉินเต๋อเจิ้งตัวสั่นไปทั้งตัวกอดร่างของอู่เลี่ยและคำราม ในตระกูลฉินอู่เลี่ยและฉินเต๋อเจิ้งมีความสัมพันธ์ที่ดีและเป็นเหมือนพี่น้องแท้ๆเหล่าอูมองไปที่อู่เลี่ยซึ่งมีเลือดออกจากปากของเขาด้วยดวงตาสีแดง และทันใดนั้นก็มองไปที่ฉินหรูเฟิงและคำราม ฉินหรูเฟิงอู่เลี่ยทำเพื่อคุณไปมากแค่ไหนแล้วคุณไม่รู้เหรอ พูดได้เลยว่าถ้าไม่มีเขาก็คงไม่มีคุณในวันนี้ คุณใจร้ายกับเขาขนาดนี้จิตใจรู้ผิดรู้ชอบของคุณโดนหมาคาบไปแดกแล้วหรือ ฉินหรูเฟิงซึ่งเดิมต้องการฆ่าหยางเฉินถูกอู่เลี่ยห้ามไว้ และทันใดนั้นความคิดของเขาก็ไม่ต้องการปล่อยให้คนเหล่านี้ตายไปอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับฉากข้างหน้าตอนนี้อู่เลี่ยกำลังจะตายฉินเต๋อเจิ้งและคนอื่นๆต่างก็เจ็บปวด ซึ่งทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากจริงๆ เขาจะลงมือกับผมผมจะยังคงเก็บเขาไว้งั้นหรือ ฉินหรูเฟิงเอามือไขว้หลังมองเหล่าอูด้วยสีหน้าเย็นชา คุณฆ่าพี่ชายและยึดบัลลังก์แม้แต่ทายาทของพี่ชายก็ไม่ยอมปล่อย ตอนนี้คุณต้องฆ่าแม้กระทั่งผู้ที่ทำงานหนักเพื่อตระกูลฉิน คนอย่างคุณมีคุณสมบัติเป็นผู้นำของตระกูลฉินได้อย่างไร
เหล่าอูคำรามด้วยคำโกรธ ฉินหรูเฟิงเยาะเย้ยด้วยเจตนาฆ่าในสายตาของเขา คุณคิดว่าตระกูลฉินในตอนนี้นอกจากผมมีใครอีกหรือที่มีคุณสมบัติเป็นผู้นำตระกูลฉิน
ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่ที่พวกคุณเป็นญาติคิดว่าพวกคุณจะอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เหรอ มีเมื่อวันนี้เรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ผมก็ไม่มีเหตุผลที่จะเก็บพวกคุณไว้ ในเวลานี้เห็นเพียงฉินหรูเฟิงกางนิ้วทั้งห้าของเขาออกเจตนาฆ่าที่พุ่งไปทั่วร่างกายของเขา ดวงตาสีแดงเลือดของเขาไม่มีความรู้สึกใดๆราวกับว่าเขาเป็นอสูรมาจากนรกยังไงอย่างนั้น เหล่าอูลุกขึ้นยืนตรงต่อหน้าฉินต้าหยง ในตาของเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าต่อฉินหรูเฟิง แต่เขาก็รู้ว่าในเวลานี้เขาไม่สามารถฆ่าฉินหรูเฟิงได้ และในอีกด้านหนึ่งมีเลือดไหลออกจากปากของอู่เลี่ย ลมหายใจของเขาอ่อนแอมากจนถึงขีดสุดชีวิตและความตายของเขาอยู่ภายในเสี้ยววินาที หยางเฉินซึ่งยืนอยู่ข้างหลังฉินต้าหยงจู่ๆก็เดินขึ้นไปหาอู่เลี่ยหยิบขวดพอร์เซเลนสีขาวออกมาและเทเม็ดยาสีดำที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของยา กินยานี้ไปมันอาจช่วยชีวิตคุณได้ สิ้นเสียงของหยางเฉินและด้วยการสะบัดนิ้วเม็ดยาสีดำก็เข้าไปในปากของอู่เลี่ยโดยตรง นี่คือยาช่วยชีวิตที่เฝิงเสี่ยวหวานให้กับหยางเฉินโดยเฉพาะ โดยกล่าวว่ามันสามารถช่วยชีวิตได้เมื่อเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ยิ่งไปกว่านั้นยาเม็ดนี้หมอเทวดาเฝิงมอบให้กับเธอก่อนที่เขาจะตาย แม้แต่เฝิงเสี่ยวหวานก็ยังทำไม่ได้ และยังอยู่ในระหว่างการวิจัย แม้แต่หมอเทวดาก็ยังใช้ทั้งชีวิตให้กับการทำยาชนิดนี้ ถึงกระนั้นก็ทำได้เพียงไม่กี่เม็ด สามารถจินตนาการได้ว่าต้องใช้พลังงานมากแค่ไหนในการทำยาดังกล่าว ทว่าในเวลานี้หยางเฉินได้ให้อู่เลี่ยกินยานี้โดยตรง หลังจากที่อู่เลี่ยถูกฉินหรูเฟิงตบเขารู้สึกว่าอวัยวะภายในของเขาได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง เขารู้ดีว่าชีวิตของเขากำลังจะจบแล้ว ขณะที่กำลังจะตายเม็ดยาก็เข้าปากของเขา ก่อนที่จะรู้ตัวเม็ดยาก็กลายเป็นกระแสน้ำอุ่นและไหลลงคอของเขาแล้ว ทันใดนั้นพลังอันทรงพลังก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขา อู่เลี่ยรู้สึกได้ชัดเจนว่าในเวลานี้อวัยวะภายในซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสกำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆแล้ว มิเพียงเท่านั้นเขารู้สึกว่ารูขุมขนทั่วร่างกายของเขาดูเหมือนจะเปิดออกเพื่อดูดเอาออกซิเจนเข้าไป ทั้งร่างกายของเขาอบอุ่นและสบายมาก และตอนนี้เขาไม่มีอาการปวดเมื่อยหลังจากบาดเจ็บสาหัสเลย อู่เลี่ย ฉินเต๋อเจิ้งก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของอู่เลี่ย และมีความสุขมากพลางพูดอย่างตื่นเต้นว่าคุณไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม แม้ว่าอู่เลี่ยจะหลับตาแต่ไม่มีความเจ็บปวดบนใบหน้าฉินเต๋อเจิ้งรู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังของอู่เลี่ยกำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆ ฉินหรูเฟิงที่กำลังจะโจมตีเหล่าอู่และทำให้ฉินเต๋อเจิ้งสูญเสียแม่ทัพอีกคน มองดูความเจ็บปวดของคนเหล่านี้ แต่ทว่าทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงพลังอันแข็งแกร่งจากอู่เลี่ย ไม่เพียงแต่ฉินหรูเฟิงเท่านั้นแม้แต่หยางเฉินก็ต้องตกตะลึงในตอนนี้เขารู้แค่เพียงว่ายาเม็ดนี้มีค่ามากและน่าจะสามารถช่วยชีวิตของอู่เลี่ยได้ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนคือผลของยาเม็ดนี้จะรุนแรงมากจนทำให้อู่เลี่ยซึ่งใกล้จะตายสามารถฟื้นคืนชีพได้ในระยะเวลาอันสั้น นี่มันเป็นไปได้อย่างไร ฉินหรูเฟิงกล่าวอย่างไม่เชื่อ ทันใดนั้นดวงตาสีแดงเลือดของเขาก็ตกลงมาบนร่างของหยางเฉิน และสายตาของเขาเต็มไปด้วยความโลภไอ้หนู นายเป็นแขกผู้มีเกียรติของฉินหรูเฟิงแล้ว นายได้นำเซอร์ไพรส์ใหญ่ขนาดนี้มาให้ผม ฮ่าฮ่าฮ่า ยาที่นายให้อู่เลี่ยกินคือยาอะไรวานบอก ทำไมมันถึงมีผลมหัศจรรย์เช่นนี้ งั้นส่งมอบยาวิเศษทั้งหมดมาให้ผม ผมจะไม่ฆ่านาย เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าของฉินเต๋อเจิ้งและคนอื่นๆก็เปลี่ยนไปอย่างมากและชายที่แข็งแกร่งหลายคนก็ก้าวไปข้างหน้าและขวางไว้ตรงหน้าหยางเฉินและฉินต้าหยง หยางเฉินพาพ่อตาของนายออกไปเมื่อยาวิเศษนี้ตกไปอยู่ในมือของฉินหรูเฟิงมันจะเป็นหายนะสำหรับพวกเราทุกคน ฉินเต๋อเจิ้งกล่าวอย่างเร่งรีบแม้ว่านายจะให้ยาวิเศษแก่ฉินหรูเฟิงจริงๆเขาก็จะไม่มีวันปล่อยให้นายมีชีวิตออกจากที่นี่หรอก บทที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า วัดกันสักหน่อย คนเฒ่าอย่างเราใช้ชีวิตมามากพอแล้วและถึงเวลาที่ต้องทำอะไรสักอย่างให้ตระกูลฉินพาพ่อตาของนายออกไปเร็วๆแล้วเราจะหยุดเขาจนถึงที่สุด เหล่าอูก็ยืนอยู่ข้างหน้าจ้องมองไปที่ฉินหรูเฟิงอย่างเย็นชาแต่พูดกับหยางเฉินว่าไอ้ลูกเขยพาคุณชายฉินพ่อตานายออกไปซะเหล่าอูขอร้องล่ะ เมื่อห้าสิบปีที่แล้วเหล่าอูรับผิดชอบในการปกป้องฉินต้าหยงแต่คิดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องขึ้นที่ตระกูลฉินพ่อแม่ของฉินต้าหยงเสียชีวิตและฉินต้าหยงก็หายตัวไปเช่นกัน จากเหตุการณ์นี้เหล่าอูรู้สึกผิดมาตลอดห้าสิบปีและในที่สุดก็พบฉินต้าหยงอีกครั้งเขาแค่ต้องการให้ฉินต้าหยงมีชีวิตต่อไป ไปเหรอ ฉินหรูเฟิงเย้ยหยันรัศมีของชายผู้แข็งแกร่งแดนเทพพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาและพูดอย่างหยิ่งผยองว่าผมฉินหรูเฟิงไม่ยอมให้ใครไปแล้วใครเล่าจะก้าวออกไปจากตระกูลฉินได้ หนุ่มน้อยเอ๋ยคนที่รู้เหตุการณ์ปัจจุบันคือคนฉลาดผมขอแนะนำให้นายรีบส่งยาวิเศษให้ผมโดยเร็วไม่เช่นนั้นเมื่อผมโกรธผลที่ตามมาจะร้ายแรงมากนะ ฉินหรูเฟิงดูเหมือนจะไม่กังวลว่าหยางเฉินจะหนีออกจากตระกูลฉินและพูดเยาะเย้ยว่าถ้าคุณปล่อยให้ผมต้องลงมือถึงตอนนั้นไม่เพียงแต่ยาวิเศษจะเป็นของผมเท่านั้น ชีวิตของนายก็จะเป็นของผมด้วยนะ พูดพล่ามพอแล้วหรือยัง หยางเฉินถามขึ้นทันที เมื่อสักครู่นี้เขามัวให้ความสนใจกับอาการบาดเจ็บของอู่เลี่ยอยู่และตอนนี้ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าอู่เลี่ยไม่ได้อยู่ในขั้นอันตรายแล้วดังนั้นเขาจึงยืนขึ้นและสายตาที่สงบ แต่เดิมของเขาก็เต็มไปด้วยความเย็นชา อืม ฉินหรูเฟิงเข้าใจความหมายของคำพูดของหยางเฉินทันทีและดวงตาสีแดงเลือดก็กลายเป็นอาฆาตมากขึ้นนี่ไอ้เปรต แกแน่ใจหรือว่าต้องการให้ฉันลงมือเอง เมื่อฉันลงมือเองนายจะไม่มี ก่อนที่เขาจะพูดจบเขาก็ถูกหยางเฉินขัดจังหวะหุบปากเน่าๆซะ ในขณะนี้ทุกคนในตระกูลฉินต่างตกตะลึง ฉินหรูเฟิงในตอนนี้ได้แสดงความแข็งแกร่งของแดนเทพให้เห็นแล้วแต่หยางเฉินยังกล้าที่จะดุเขาต่อหน้าผู้คนมากมาย นี่เป็นการหาที่ตายชัดๆไม่ใช่หรือ หยางเฉินปล่อยพ่อไว้คนเดียวเถอะนายออกไปจากที่นี่เร็วๆ ฉินต้าหยงรีบร้อนใจเขาได้ละทิ้งชีวิตและความเป็นความตายของเขาแล้วแต่เขาก็มีความรู้สึกผิดที่ทำให้หยางเฉินต้องมาเดือดร้อนเพราะตัวเอง ฉินหรูเฟิงในตอนนี้น่ากลัวมากมีเพียงหยางเฉินจากไปเขาจึงจะมีโอกาสรอด พวกนายยังไหวไหม หยางเฉินเพิกเฉยต่อทุกคนแต่มองไปที่ผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายทั้งแปดคนที่เขาพามา ทั้งแปดคนมองหน้ากันทันทีหรือว่าหยางเฉินต้องการให้พวกเขาต่อสู้กับฉินหรูเฟิงต่อไปอีกเหรอ ขยะทั้งนั้น หยางเฉินกล่าวอย่างเย็นชา กล่าวจบเขาก็เดินไปทางฉินหรูเฟิงทีละก้าว หยางเฉิน นายจะทำอะไร กลับมาเร็วๆ ฉินหรูเฟิงในตอนนี้น่ากลัวมากนายไปก็แค่ไปหาที่ตายเราจะสู้กับเขาสุดชีวิตเพื่อยื้อเวลาให้นายจากไปกลับมาเร็วๆ ฉินเต๋อเจิ้งและคนอื่นๆต่างตกตะลึงและรีบพูดเพื่อเกลี้ยกล่อม อย่างไรก็ตามหยางเฉินไม่สนใจพวกเขาเลยในเวลานี้เขายืนอยู่ตรงหน้าฉินหรูเฟิงแล้วและเขาอยู่ห่างจากฉินหรูเฟิงเพียงก้าวเดียวเท่านั้น แม้ว่าจะมีคนในตระกูลฉินที่อยู่ข้างฉินเต๋อเจิ้งแต่ก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นส่วนใหญ่ยังคงเลือกที่จะสนับสนุนฉินหรูเฟิง ยังไม่พูดถึงเรื่องร้ายๆที่ฉินหรูเฟิงได้กระทำเมื่อห้าสิบปีก่อนแต่วันนี้ความแข็งแกร่งของฉินหรูเฟิงได้เข้าสู่แดนเทพแล้ว ขอเพียงยังมีฉินหรูเฟิงอยู่อนาคตของตระกูลฉินจะต้องก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นอย่างแน่นอนแม้กระทั่งอยู่เหนือตระกูลเดอะคิงทั้งห้าในจิ่วโจว ในเวลานี้เมื่อพวกเขามองไปที่หยางเฉินเหมือนกับการมองดูคนโง่อีกคนหนึ่งยังไงอย่างนั้น ดวงตาของฉินหรูเฟิงหรี่ลงและเจตนาฆ่าก็ส่องประกายในดวงตาสีแดงเข้ม ตั้งแต่หยางเฉินปรากฏตัวในตระกูลฉินเขาก็ไม่สามารถดูออกว่าชายหนุ่มคนนี้คิดอะไรอยู่แม้ว่าเขาจะก้าวเข้าสู่แดนเทพแล้วเขาก็ยังไม่สามารถรู้ว่าหยางเฉินคิดอะไร ดูเหมือนว่าหยางเฉินจะเป็นคนธรรมดาที่ธรรมดามากๆและเขาก็ไม่มีความแข็งแกร่งด้านบูโดเลยสักนิด แต่เขาก็รู้ว่าสถานะของหยางเฉินในเยนตูนั้นเกือบจะเป็นราชาของเยนตูแต่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น ถ้าไม่ใช่เพราะพันธมิตรของตระกูลคิงเข้าไปแทรกแซงในเยนตูบางทีหยางเฉินอาจจะเป็นราชาของเยนตูแล้ว คนเช่นนี้จะเป็นคนธรรมดาได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเขาดูหยางเฉินไม่ออกเลย หยางเฉินยังได้นำยาวิเศษที่สามารถนำคนใกล้ตายฟื้นคืนชีพกลับมาได้ซึ่งทำให้เขาอยากรู้เกี่ยวกับตัวตนของหยางเฉิน ไอ้หนูแกแม่งรนหาที่ตายชัดๆ แม้ว่าเขาจะรู้สึกเกรงกลัวในตัวตนของหยางเฉินบ้างเล็กน้อยแต่สำหรับเขาการที่หยางเฉินกล้าที่จะยืนต่อหน้าตัวเองในเวลานี้ก็เป็นเรื่องที่น่าอัปยศอดสูสำหรับเขาแล้ว
ในเวลานี้ฉินหรูเฟิงโบกแขนในทันใดและในขณะนี้ตระกูลฉินทั้งหมดดูเหมือนจะถูกห่อหุ้มไปด้วยเจตนาฆ่าที่น่าสะพรึงกลัว
ผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นที่อยู่ภายใต้แดนราชาขั้นปลายก็ยิ่งกลัวมากไปอีกตัวสั่นไปทั้งตัว แม้แต่ผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายและแดนราชาสูงสุดก็ยังรู้สึกกดดันอย่างมาก หยางเฉิน ฉินต้าหยงคำรามแทบขาดใจ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหยางเฉินเขาจะไม่สามารถอธิบายให้ลูกสาวทั้งสองฟังได้ ฉินหรูเฟิงแกกล้าเหรอ ฉินเต๋อเจิ้งและคนอื่นๆต่างก็คำราม รีบพุ่งไปที่ฉินหรูเฟิงพร้อมกัน พยายามช่วยหยางเฉินที่อยู่ใกล้ๆมือของฉินหรูเฟิง เพียงแต่ว่าหยางเฉินยืนอยู่หน้าฉินหรูเฟิง ห่างออกไปเพียงก้าวเดียวฉินหรูเฟิงต้องการฆ่าหยางเฉินแม้จะไม่ได้ก้าวเท้าก็ตามเขาก็สามารถทำได้ง่ายๆ ฉินเต๋อเจิ้งและคนอื่นๆยังคงอยู่ห่างจากหยางเฉินอยู่พอสมควร และพวกเขาต้องการมาให้ถึงก่อนการโจมตีของฉินหรูเฟิง มันจะเป็นไปได้อย่างไร แม้ว่าพวกเขาจะทำไม่ได้แต่พวกเขาก็ต้องพยายามทำให้ถึงที่สุด ในขณะนี้โลกทั้งโลกดูเหมือนจะเปลี่ยนสี แขนของฉินหรูเฟิงก็ยกขึ้นและฝ่ามือของเขาก็โบกสะบัดไปทางศีรษะของหยางเฉิน ทว่าผู้แข็งแกร่งแดนราชาขั้นปลายแปดคนที่หยางเฉินพามา บนใบหน้าของพวกเขาต่างก็ไม่มีความกังวลใดๆแม้แต่น้อย ในเวลานี้เลือดในร่างกายของพวกเขากำลัง เดือดพล่านเพราะพวกเขารู้ว่าหยางเฉินกำลังจะทำอะไร ผัว ภายใต้ความสนใจของทุกคนแขนของฉินหรูเฟิงก็พลันหยุดลงในความว่างเปล่า และจู่ๆก็มีมืออีกข้างหนึ่งอยู่บนข้อมือของเขา เฮา ในเวลานี้ทุกคนในตระกูลฉินต่างตกตะลึงฉินเต๋อเจิ้งและคนอื่นๆที่กำลังรีบไปช่วยหยางเฉินก็ตัวแข็งทื่อไปครึ่งทางเกือบหัวทิ่มและมองไปที่หยางเฉินด้วยท่าทางตกใจ หยางเฉินยื่นมือออกไปและคว้าข้อมือของฉินหรูเฟิงเอาไว้ แก แกนี่ มันจะเป็นไปได้ยังไง